สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมตอนนี้แมงกะบี้อยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ The House Cafe นะครับก็อยู่กับแม่บัวกับน้องจ๊อบนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์นะครับแม่บัวกับน้องจ๊อบที่ทั้งคู่เนี่ยหายไปนานเลยนะครับหมายถึงว่าไม่ได้อยู่คู่กันนะครับสวัสดีครับแม่บัวน้องจ๊อบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการน้องจ๊อบไม่ได้อยู่กับแม่บัวกี่เดือนแล้วครับ
สองเดือน
สองเดือนครับผม
โอ้โห
สองเดือนไปทำงาน
นะครับ เอฟ ซี ครับก็ถือว่านานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือสองเดือน
ไปทำงานแล้วไปออกกำลังกาย
เออ
ไปไหนนะ
ไปออกกำลังกาย
เพราะว่าอ้วนเกิน
อ๋อ
ตอนเกิน
ออกกำลังกายนะครับ
ครับผม
ออกกำลังกายทำงาน กินอดอดอยากอยาก
อืม ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวขอถามก่อนว่าน้องจ๊อบไปทำงานอะไรมา
อ่าไปทำงานถ่ายสี
อ่าทาสีแล้วก็ทำอะไรอีกไหมครับ
ครับประมาณนั้นแหละอยู่กับพี่สาว
อ๋อประมาณนี้อยู่กับพี่สาวใช่ไหมครับ
ครับ
พี่สาวก็อยู่ที่เอ่องานใช่ไหมครับงานก่อสร้างใช่ไหม
อ่าครับของเขาเขาทำงานของเขา
อืม
เราก็เลยไปอยู่เขาไปเที่ยวหาเขา
ครับ
คิดถึงพี่ก็เลยไปหา
อ๋อคิดถึงพี่ก็เลยไปหา
ครับเขาก็เลยจากวันเกิดอยากจะ
ครับ
มีเขาบ้างเป็นน้องเขา
อือหือน้องจ๊อบรู้ไหมครับว่า เอฟ ซี เนี่ยเขารอน้องจ๊อบกลับมานี่แบบลุ้นกันมากเลย
เป็น ยู เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะ
อืม
จากน้องเจ้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปอยู่
ครับ
ไม่มีตังค์ก็เลยหาตังค์ก่อน
อ่าและนี่คือเหตุผลที่ทำไมยังไม่กลับมาสักที
ไม่มีตังค่ารถ
อืม
บอกว่าทำไม เอฟ ซี ไม่ส่งตังค่ารถให้เขา
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> เออนะครับวันนี้นะครับดูหน้าแม่บัวนะครับดูหน้าแม่บัวยิ้มได้อย่างเต็มที่สักทีนะครับหลังจากที่พาแม่บัวเนี่ยไปเที่ยวงานคู่รักอีกคู่หนึ่งที่นครพนมนะครับวันนั้นแม่บัวไร้คู่นะน้องจ๊อบ
ครับผม
อืมถ้าถ้าวันนั้นน้องจ๊อบอยู่นะสนุกแน่อ่าแต่ตอนนี้น้องจ๊อบกลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีงานไม่พลาดแน่นอนใช่ไหมครับแม่บัว
<laughs>
เดี๋ยวนะวันที่เท่าไหร่นะครับวันที่สองใช่ไหม
ที่สอง
วันที่สอง
ที่ไหนครับ
วัดโคกกระโดนค่ะ บนวัด
วัดโคกกระโดนนี่อยู่อำเภอไหนครับ
อำเภออากาศนี่แหละอยู่โซนนอกนู่น ที่มาเรามาจากอ่ะนาว่าวันนั้นที่มาทางลัดน่ะ
อืม ครับ
แถวรีสอร์ทนั่นแหละ
อืม อ๋อแถวรีสอร์ท
อ่าเลยรีสอร์ทไปนิดนึงก็จะมีทางเลี้ยวซ้าย
อ่า
จะมีป้ายวัดโคกกระโดนสำนักสงฆ์โคกกระโดน
อ๋อ
ค่ะอยู่ถนนเส้นนั้นแหละ
ในงานนี่คือมีอะไรบ้างครับ
ในงานกลางวันนี่คือมีหมอลำซิ่งแล้วก็จะมีแห่ต้นเงิน
ครับ
แห่ต้นเงิน แต่พวกเรานี่ไปทำโรงทานทำกล้วย
ว้าว
ค่ะ
ตามกล้วยนะครับ
ค่ะ เราไปทำโรงทานอยู่แล้วไปทุกวัด
เอ๊ะ
ทีนี้
รู้สึกว่าจะมีมือตามกล้วยอยู่
ก็น้องจ๊อบนี่แหละมือตำแต่ว่าช่วงหลังๆนี่น้องจ๊อบไม่อยู่
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าน้องจ๊อบอยู่น้องจ๊อบจะต้องเป็นมือตำตำบูบ
ตำบูบ
ค่ะตำให้มันบูบแล้วเอาไปเทรวมกัน
อืม
แล้วคนหนึ่งจะตำปรุง
ครับ
ค่ะ
นั่นเขาเรียกว่าตำบูบนะฮะ
ค่ะตำบูบตำให้มันบูบ
เอาละครับ
ค่ะ
ไม่พลาดแน่นอนวันที่สองมีนาคมนะครับตามไปครับทุกคน
ค่ะ
จะได้เห็นน้องจ๊อบเนี่ยโชว์ฝีมือในการตำบูบ
<laughs> ค่ะ
ตำกล้วยนะครับ
คือ ปีที่แล้วปีก่อนนะที่น้องจ๊อบขึ้นมาอยู่ใหม่ๆใช่ไหม
ครับ
มันก็เป็นช่วงเดือนตุลาเนาะมันก็เป็นช่วงบุญพอดีก็เลย
วัดแรกเลยตรงโน้นนะ
เออไปตำที่วัด อ่าโพไซทองแล้วก็ตำมาเรื่อยๆตำทุกวัด
อืม
อืม ทุกวัดที่บ้านอากาศ
อ๋อตามทุกวัดเลย
แล้วก็วัดเออแล้วก็ตามหมู่บ้านก็ไป
อืม
ผู้คนก็มาลุมไอ้ที่มาลุมเนี่ยเขาไม่ได้อยากกินตำกล้วย
แล้วเขามาทำไมกัน
เขามาดูน้องจ๊อบ
ฮะครับมาดูน้องจ๊อบ
เออเขาบอกว่า ใครอะมาตำกล้วยอยู่ใน ในไอ้ไอ้คุ้มตำกล้วยหมู่สิบเก้านะมันแปลกไงน้องจ๊อบมันแปลกกว่าทุกคนไง
อื ม ครับ
ก็เลยบอกว่าเป็นพระเอกลงมาจากค่ายหมอลำเพราะว่าตอนนั้นมันมีหมอลำนกน้อยมาไงลง
อ๋อ อืม
อ่าเสียงอีสานน่ะ
ครับ
อ่าพอดีเขาก็เลยบอกว่า มาจากวงหมอลำแน่ๆเลยมาตำกล้วยเพราะว่าน้องจ๊อบมันไม่เหมือนคนอื่นไง
อืม
อ่า
ไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะครับ
อ่า และมีอีกตอนหนึ่งเนาะที่ลอตเตอรี่มันมาขายนะแม่นั่งอยู่แล้วเจ้ามาจากห้องน้ำแล้วก็มากอดแม่ข้างหลังอ่ะ เขาเลยบอกขนาดเขาเป็นผู้ชายเขาก็ยังมองว่าหล่อเลยแล้วผู้หญิงจะขนาดไหนเขาบอกเขาเป็นผู้ชายนะเขามาขายลอตเตอรี่
อืม อ๋อ
อ่า
แน่นอนวันวันที่สองนี่เหลือกี่วันนะ
คือ
วันนี้ยี่สิบเก้าแล้วใช่ไหมสิ้นเดือนแล้วเนี่ยวันนี้
ค่ะ ค่ะมันยี่สิบเก้าเหรอ
ยี่สิบเก้า
ใช่ก็งั้นก็เหลืออีกแค่สองวัน
เดินวนยี่สิบเก้า
สองสามวัน
สองวันถึงแล้วครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งมีนาคมใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะ
ใช่ถูกลอตเตอรี่
อ่า วันที่สองก็ถึงแล้ว
วันที่หนึ่งถูกลอตเตอรี่
<laughs> เอ๊ะดวงจะได้หรือเปล่านะครับลองดูนะครับ
เมื่อก่อนนี่คือให้ เอฟ ซี อยู่นำโชคไปขอมาจากพญานาค
อืม พญานาค
ครับ เอฟ ซี ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันตัวที่มันออกนะมันอ่านไว้นะ
อืม
เขาขายอันเขาขายจ่ายครึ่งเดียว
แต่น้องจับถกข้างบน
ครับ อืม
<laughs> มาที่อากาศเนี่ยถกบ่อยมากเลย
ครับผม อ่าถูกบ่อยมากนะครับผมนะฮะ เอานะครับแม่บัววันนี้น้องจ๊อบ แต่งตัวหล่อไหมครับ
ปกติเขาก็ใส่อยู่แบบนี้
อ่า
ค่ะ
ครับ
คือ ไม่ต้องอะไรมากมายน้องจ๊อบเนี่ยแค่ใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้เขาก็ดูดีแล้ว
อืม
ค่ะ
เพราะว่าตอนแต่อยู่ที่กรุงเทพนะเมื่อก่อนเนี่ยทำงาน
ครับ
เวลาออกข้างนอกเนี่ย สั้นๆเนี่ยใส่ไม่เป็นต้องเป็นแบบนี้
อ๋อต้องต้องต้องใส่สไตล์นี้ใช่ไหมครับ
ใส่ชุดแบบนี้ตลอดใช่ครับ
อ่า
อืม
ถ้าอยู่ในบ้านเขาใส่กางเกงขาสั้น
อ๋อ
ถ้าออกข้างนอกเขาจะใส่ขายาวแล้วเขาก็ชอบใส่เสื้อแขนยาว
ครับผม
ค่ะ
ก็กลับมารอบนี้มาตรงจังหวะงานบุญพอดีเลย
ค่ะ
อืม
ที่จริงชาวคุ้มเขาก็รอตั้งนานแล้วตั้งแต่วัดนู้นวัดนี้มันก็เสร็จมาหลายวัดแล้ว
เรียกตลอดเลยยังไม่
อืม
จนจะ
ขึ้นมา <laughs> ที่รักทั้งหลายที่ส่งตามกล้วยนั่นนะ
<laughs> อ๋อ
ที่รักเขาหมดแหละไม่มีแฟนไงแฟนตาย
<laughs> ไหน
เออเขาก็ที่รักหมดแหละก็หยอกเย้ากันค่ะหยอกเย้ากัน
อ๋อที่รัก อ๋อหยอกเย้ากันใช่ไหม
ค่ะหยอกเย้า
อืม
ทางป้าก็บอกว่าถ้าไม่ขึ้นมานี่จะไม่เป็นที่รักแล้วก็บอกอย่างนี้
<laughs>
<laughs> แม่บัวบอกว่ายกให้ไปเลย
อ่ะยกให้ไปเลยใช่ไหม
ครับ
อือหือแม่บัวครับ นี่เราต้องมาถามความรู้สึกของแม่บัวนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เมียให้แม่บัวตอบสักนิดนึงนะครับ วินาทีที่เห็นน้องจ๊อบเห็นหน้ากันเลยอะนะหลังจากสองเดือนน่ะรู้สึกไงครับ ที่ที่เขากลับมาที่บ้านเราแล้วอะรู้สึกยังไง
ก็มาแล้วก็มันก็ดีใจอยู่
อืม
แต่ว่าความเคยชินที่เขาเคยไปเคยมาอยู่แบบนี้
ครับ
แล้วตอนที่เขาไปอยู่มันก็จริงอยู่เราคิดถึงแต่รู้ว่าเขาจะมาก็โอ้เขาจะมาแล้ว
ครับ
ค่ะมันก็เลยแบบมันก็ดีใจอยู่นิดนึงก็คืออย่างว่านั่นแหละค่ะพอมามันก็ชิน
อ่า ครับ เพราะว่าทุกรอบที่ไปเห็นแม่บัวบอกว่ารอบเนี้ยนานที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
ระยะเวลานานกว่าทุกรอบ
นานแต่ในใจใจหนึ่งแม่ก็ไม่อยากให้มา
<laughs> ทำไมล่ะ
ใจหนึ่งมันก็เหงามันอยู่คนเดียวเขามาแล้วเขาช่วย
อืม
แต่ใจหนึ่งก็อยากให้เขาอยู่คือให้เขาทำงานให้เขาได้เงินมันก็คิดอยู่สองแบบ
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็การกลับมาครั้งนี้ลักษณะงานนะครับ ก็จะเป็นการขายสินค้านะครับน้องจ๊อบนะ แล้วก็เราก็จะมีช่องทางนะครับของเราก็เป็น
ครับ
YouTube กับเพจ ที่จะเสริมเอ่อเสริมรายได้ให้กับของเราทั้งสองคน
ครับผม
อ่าแต่ขายสินค้าเนี่ยก็จะได้ก่อนนะครับ ส่วนอีกสองช่องทางเนี่ยก็จะคือรอเป็นเงินเดือน
ครับ
นะครับ คือรอบเนี้ยนะครับน้องจ๊อบนะครับ ได้สมหวังแน่นอนนะครับผม เออนะครับ อยู่ที่กรุงเทพอ่ะมันเป็นยังไงครับ
คือ
คนเยอะวุ่นวายไหม
คนมันเยอะแต่มันอากาศมันร้อน
ร้อน
มันร้อนไอ้ที่พักก็
ครับ
อืม
อยู่ในไซต์งาน
ครับ
เอออยู่ในไซต์งานไซต์งานก่อสร้างคิดดูว่าเป็นแบบไหนสังกะสี
สังกะสีใช่ไหมน้องจ๊อบ
ใช่ครับมัน
อืม
กั้นสังกะสีมุงสังกะสี
กลางวันมันร้อนเวลากลางคืนมันอากาศที่มันเย็นดี
อ่า อาศัยกลางคืนนะ นอนกลางคืน
ครับผม
แต่ว่าถ้ามันมีช่องทางที่ว่าพอจะมีอะไรให้น้องจ๊อบทำ
อืม ครับ
เพื่อให้เขาไม่ได้ไปทำงานหนัก
อืม
อยู่ที่โน่นก็เวลาพี่สาทำกับข้าวเนี่ยอยากจะลงคลิปอยู่
ครับ ครับ
แต่พี่สาก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง
ก็ไม่เป็นไร
อืม
แกพูดไม่คล่องก็เลยแอบถ่ายเขา
<laughs>
ขณะนั่งจับกินข้าวแป๊บเดียวเองมี เอฟ ซี ดูทั้งเยอะทั้งแยะเลย
โอ้ยดูเกือบสองหมื่น
โอ
เอฟซีบอกว่า
สองหมื่นกว่า
้
ทำไมน้องจ๊อบเนี่ยกินข้าวเล็กจังเลย เพราะว่าเป็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่
อืม
โน่นอายุยังไง
บางคนเขาก็เม้นไม่ดีเขาก็บอกว่ากินมมมาม กินเหมือนคนไม่เคยกิน
อ๋อ อืม
แต่ยิ่งเขาเม้นไม่ดี อันนั้นน่ะมันได้เกือบสองหมื่น
<laughs>
ยอดยอดคนดูนะยอดคนเล่นนะ
ก็ นะครับ
ก็เลยบอกว่าเออเม้นไม่ดีไปเราจะได้ยอดเยอะ
ก็ก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะครับเราก็ทำงานของเราไปนะครับมันก็คืองานของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ตอนนี้น้องจ๊อบก็เริ่มเข้าใจแล้ว
อืม
เริ่มเข้าใจแล้วไอ้ที่เม้นด่าให้มันด่ามา
ครับ
มันด่ามา
แต่รอบนี้ถ้า
ยอดวิวเลยยิ่งขึ้น
ถ้าใครจะเมนดามาเนี่ยขอบคุณครับยินดีต้อนรับครับเออต้องพูดอย่างนี้เลย
ขอบคุณครับอ่าดีมากดีมาก ดีมากขอ
เออ
เมื่อก่อนในใจร้อน
ขอให้ปล่อยผ่านไป
พี่หมดเงด
ค่ะ ยังยังไม่หมดนะยังจะลาเข้ามาเรื่อยๆ มาดูดูตลอดแล้ว
อืมเขาเขาเข้ามาดูเราเนาะ
เออ มาดูแล้วก็เม้นมา
อืม
เม้นมาก็อ่า เราก็ได้ยอดวิว
อืม
เราก็ได้ยอดวิวเพิ่ม
ครับผม
ยังจะลาไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ลงโทรศัพท์เขาแม่บัวนี่ได้
ครับผมก็
เออ
อ่าของเขาก็มีช่องเขาอยู่แต่ว่าเขาลงคลิปน้อยนะครับผม
เออเออ ที่เขาไม่ลงวันนั้นนะที่เราไปถ่ายกับแม่แม่บัวก็ได้
อืม ครับไอ้ที่ไปหาคลิปนั้นใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ลงของเขาไง
อ่าไปหาไปหา อ๋อครับผม
เออเขาไม่ลงช่องเขา
อ่า
ก็ด่ามาอีเพจก็มี
<laughs>
พูดไม่ดีทั้งนั้นเลย
เอออีเพจเออจ๊อบอ่านเอาจ๊อบหัวเราะนะ
อ่ะ อย่าไปอะไรมากมายกับคอมเมนต์เลยนะเพราะว่าคนเรา
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ เพราะว่าคนปากคนเราไม่นั่นอยู่แล้ว แล้วแต่แล้วแต่ใครเขาจะคิดยังไง
อืม
ชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ่า
คือเราดูนี่คือเราดูเฉยๆแล้วเราก็ผ่าน
ครับ
เราไม่ได้อะไรแล้วเราก็ไม่ได้คิด เราคิดว่าเรื่องของใครของมัน ก็เขาดูให้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่ะตอนนี้นะครับก็ให้แม่บัวกับน้องจ๊อบนะครับฝากอะไรถึง
อ่า
เอฟ ซี คู่รักต่างวัยที่ดูเราอยู่บ้างครับฝากนะครับผมพูดถึง เอฟ ซี หน่อยเร็ว
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทั้งหลาย
อืม
ที่ติดตามแม่บัวน้องจ๊อบ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวน้องจ๊อบ ตอนนี้แม่บัวก็คิดว่าเนาะแม่บัวพอใจมากๆ เพราะว่าได้ยอดไลค์เยอะ
อืม
ค่ะ
ครับ
มีคนเมตตาสนับสนุนแม่บัวเยอะมากตอนนี้นะ
อืม
ใน เฟซบุ๊ก แม่บัวนะที่ไม่ได้ตั้งใจเล่นนะ ตอนหลังๆนี่เขาดันมากเลย
อืม
อ่าได้ครบหกหมื่นนาทีแล้ว
เย้ดีใจด้วยครับผมดีใจด้วย
ค่ะ เหลือนิดเดียวแต่พูดแต่ติดตาม กับดาวดาวนี่ไม่เข้าใจ
อืม อ๋อ ดาวยังไม่เข้าใจใช่ไหม
ก็เลยไม่ได้ขอดาวเลยไม่ได้ขอดาว แต่วันนี้ขอดาวเมื่อเช้านี้ที่ไลฟ์สดนั้นได้เยอะเลย
อืม
บางคนก็ไม่เข้าใจว่ากดดาวส่งดาวนี่ส่งยังไง
ครับ
ดาวจะอยู่ด้านล่างสุดซ้ายมือสีเหลืองเหลืองนั่นแหละคือดาว คือกดให้แม่บัว
อืม
แม่บัวขาดดาวตอนนี้น่ะ
ครับ
ค่าดาวครบแล้วแม่บัวก็จะมีรายได้ละ
อ่า
ได้รับเงินแล้ว
นะครับผม
ค่ะ
อ่ะ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
ก็
แม่บัวกับน้องจ๊อบนะครับที่ได้มา
ค่ะ
อ่า เปิดใจนะครับ ให้กับเอฟ
ค่ะ
ซี ได้ฟังกันนะครับ ว่าน้องจ๊อบหายไปไหนต้องนานนะครับ
น้องจ๊อบไปทำงานค่ะ
คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปที่สยบข่าวลืออย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะคือน้องจ๊อบก็ไปไปมามาอยู่แบบนี้
นะครับ
แต่แต่ไหนมา
อ่า
เอฟ ซี ที่ติดตามประจำเขาจะรู้เพราะว่า
ครับผม
แต่บางคนเขาก็บอกว่าน้องจ๊อบอะทิ้งแม่บัวไปปิดเฟซหนีแต่พอน้องจ๊อบกลับมาเขาเม้นมาว่าไง
อืม ครับ
มาใช้กรรมนั่น
<laughs> ก็พูดไปนู้นนะครับผม
ค่ะ พอกลับมาก็บอกว่ามาใช้กรรม
อ่า
พอไปก็บอกว่าทิ้งไปแล้ว
ครับผม
เอซีท่านนั้นถ้าอยู่ใกล้ๆนะให้กอดทีนึง
อ่า
<laughs> น้องจ๊อบจะให้ก่อนทีนึง
ที่คงเป็นมันดี
อืม
เออ
ครับ
เอฟ ซีบอกว่าเวลาน้องจ๊อบอยู่กรุงเทพ
ของมึงไป
อืม
คิดถึงมากใช่ไหมครับ ตอนนี้น้องจ๊อบกลับมาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่า ครับ
ห้ามหนีไปเลยนะ ต้องดูเยอะๆนะครับ
อืม
ส่งดาวให้ด้วยค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวให้ด้วยนะครับผม
ส่งดาวให้ด้วยค่ะแม่บัวขาดดาวค่ะ
อ่ะ นะครับ
ค่ะ
อ่ะ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ให้ทั้งสองนะครับ คิดกันหน่อยอาจจะถ่ายรูปนะครับผม อ่ะ มองกล้องกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขอ ขอ ขอชิดกว่านี้อีกได้ไหมอ่ะ ได้ครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่า นะครับผม มา ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ มีความสุขกันมากๆเนาะนะครับ
ค่ะ
ชมรักต่างวัยก็อย่าลืมช่วยดูคลิปให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่เหงาแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> อ่ะ โอเค ล่ำลา เอฟ ซีแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย